ในเรื่องก็บอกแล้วว่าเป็นกุหลาบไร้หนามแล้วก็เป็นเรื่องของสองพี่น้องเรื่องของครอบครัว นะฮะต้องมาดูที่พลอยครับว่าพลอยเขาจะ ร้ายได้ขนาดไหนแล้วสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะความดียังไงก็ต้องชนะอยู่วันยังค่ำแต่สุดท้ายในเรื่องนี้คือสอนอะไรหลายอย่างนะฮะการให้อภัยกันการรักการเกลียดชังผมว่าทุกอย่างเนี่ย สุดท้ายก็ต้องความรักคือการให้อภัย
ขอฝากละครเรื่องกุหลาบไร้หนามด้วยนะคะ เป็นละครเรื่องแรกของญาญ่าที่เล่นเป็นนางเอกเต็มตัว แล้วก็ หนูพยายามมากที่สุดอยากให้ท่านผู้ชมชอบ แล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็ละครนี้เป็นละครที่สนุกมากเลยค่ะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องชอบค่ะ
ความรู้สึกผมทั้งหมดมันเหมือนกับว่าตั้งแต่เล่นละครมาเนี่ยรู้สึกว่าละครเรื่องนี้ทุกคนเนี่ยทุ่มเทกับมันมากเลยแล้วก็ทีมงานผู้จัดนักแสดงเนี่ยทุกคนให้ความสำคัญกับการแสดงมากอะแล้วก็ มันเหมือนว่ามันล้นมากในการร่วมงานกันมันไม่ต้อง เหมือนซ้อมหลายๆครั้งซ้อมครั้งเดียวแล้วใส่ กับอารมณ์มันให้เต็มที่ครับและหรือว่ามันเหมือนกับว่า มันเคยมีละครเรื่องนี้แล้วแล้วกลับมาทำใหม่ด้วยมันก็เหมือนอยากจะให้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงก็ ฝากละครเรื่องนี้ด้วยแล้วผมก็ได้เปลี่ยนบทบาทอีกหนึ่งเรื่อง ก็ถือว่าอยากจะให้ติดตามชมการแสดงการพัฒนาการของตัวเราแล้วก็กับญาญ่ากับทุกๆคนที่ได้ร่วมแสดงนะครับยังไงก็ฝากละครเรื่องกุหลาบไร้หนามด้วยครับ
ขอฝากด้วยนะคะกุหลาบไร้หนามค่ะก็สนุกดีค่ะอยากให้ดูกันนะคะ
รับรองค่ะว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แบบนำเสนอเลยว่าสนุกจริงๆค่ะแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมติดตามดูนะคะอย่างน้อยถ้าไม่ได้คิดอะไรก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะแต่ดูแล้วจริงๆแล้วจะต้องมีอะไรที่สอดแทรกลงไปแล้วก็ได้แง่คิดมากมายค่ะจากละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ฉันอาจโหยหา กับรักที่ฉันนั้นต้องการ ฉันอาจใฝ่ฝันจะเจอคนนั้นในไม่ช้า ทำไปตามหัวใจ อยากได้แม้กระทั่งน้ำตา เพื่อให้ได้มา สักคนที่รักจริง ฉันอาจเรียกร้องจากคนที่ฉันรักหมดใจ ฉันอาจดูร้ายกับคนที่ฉันไม่ต้องการ ทำไปตามใจ อาจต้องทุกข์ต้องทรมาน เพื่อแลกสักวัน กับคนที่ฝัน ใจ จะมีไหมใครคนนั้น ที่รักกันจริงสักที
อืม
KularbRaiNarm นะครับคืนนี้เสนอเป็นตอนแรก
ค่ะ
2 ทุ่ม 15 นาทีทางช่อง 3 เป็นละครที่เข้มข้นรับรองว่าคุณผู้ชมทุกคนจะต้องติดตามอย่างแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะมีจานดารามารอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะกับจานดาราของคุณตีวิวิทย์นั่นเองค่ะ